สวัสดีครับสำหรับ อี พี นี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูพระพุทธนิมิตนะครับซึ่งจัดสร้างที่จังหวัดนราธิวาส นะครับซึ่งเป็นพระที่ท่านพระครูไพโรจน์นราธิคุณนะครับหรือที่เรารู้จักท่านว่าหลวงพ่อพลับอินทโชโตนะท่านเป็นเจ้าวาดนะครับอดีตเจ้าวาดวัดราชสโมสรนะอยู่อำเภอลือเสาะนะจังหวัดนราธิวาสนะปีการสร้างนี่คือปีสองพันหนึ่งร้อยสี่นะครับคือในพระชุดนี้นะครับจะแบ่งออกเป็นสามพิมพ์นะครับก็คือพิมพ์ที่หนึ่งนะครับเดี๋ยวมาดูทีละพิมพ์นะครับพิมพ์ที่หนึ่งพิมพ์นี้นะครับเรียกว่า พิมพ์พระพุทธลีลา นะครับซึ่งจะมีขนาดเนี่ย กว้างเนี่ยคือ สองจุดห้า นะครับสูงหกเซนติเมตรซึ่งมี ขนาดค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับลักษณะด้านหน้าเองเนี่ย ก็จะเป็นในส่วนของ เป็นรูปพระลีลานะครับลักษณะประธานพร นะครับหันข้างนะเขย่งเท้านะครับข้างเป็นรัศมี นะพระเนี่ยคือสร้างขึ้นจากเนื้อดินผสมว่านนะร้อยแปดนะครับลักษณะคือความแห้งตัวนี่คือเป็นสิ่งสำคัญนะครับลักษณะพิมพ์ทรงและความแห้งตัว คือเป็นลักษณะคือการกดพิมพ์หน้าเดียวนะครับด้านหลังนี่จะเป็นลักษณะหลังเรียบๆอย่างนี้ นี่ก็จะเป็นในส่วนของเนื้อดินนะครับ ก็คณาจารย์ที่ปลุกเสก ก็จะมี ในส่วนของฆราวาสนะก็จะเป็นอาจารย์ชุมชัยคีรีนะครับ และ ในส่วนของคณาจารย์ก็เป็นสายเขาอ้อนะครับนำโดยพระอาจารย์นำแก้วจันทร์ นะครับจัด พิธีพุทธาภิเษกขึ้นสามวันสามคืนนะครับ ก็ที่วัด ราชสโมสรนะครับก็ตรงกับวันอังคารที่แปดนะขึ้นแปดค่ำ นะครับเดือนสี่ <coughs> และหลวงพ่อพับเนี่ยคือท่านปลุกเสกนะเดี่ยวอีก หนึ่งพรรษานะจึงจะแจกนะบางคนจึงบอกว่าพระชุดนี้เป็นปีสองพันห้าร้อยห้าก็ไม่แปลกนะครับคือพระจัดสร้างขึ้นในปีสองพันห้าร้อยสี่นะแล้วก็ท่านเสกหนึ่งพรรษาและแจกในปีสองพันห้าร้อยห้า นะครับ มารู้จักพิมพ์แต่ละพิมพ์กันก่อนนะครับพิมพ์ที่สองนะที่มีการจัดสร้างขึ้นก็จะเป็นในส่วนของพระพิมพ์ขุนแผน นะครับ ก็เรียกว่าพิมพ์ขุนแผนนั่งแท่นนะลักษณะคือจะเป็นในส่วนของ รูปพระพุทธ นะครับนั่งพนมมือนะบนฐาน นะนั่งบนฐาน คือพระกดพิมพ์หน้าเดียวเช่นกันนะครับคือลักษณะพิมพ์เนี่ยคือไม่ลึกมาก นะครับและหลังนี่ก็จะเป็นลักษณะอุ่มๆอย่างนี้ คือเป็นรอยกดนิ้วมือนะครับด้านหลัง นะเนื้อก็เป็นเนื้อเดียวกันนะครับสีเดียวนะก็เป็นเนื้อดินผสมว่าน นะอีกพิมพ์หนึ่งนะครับก็เป็นในส่วนของรูปเหมือน นะ กดพิมพ์เป็นรูปเหมือนของหลวงพ่อพลับในอินเทโทโจนะครับในส่วนหน้าตาเนี่ยคือลักษณะอย่างนี้คือจัดเป็นพระสวยแล้วนะครับคือหน้าตานี่น้อยมากที่จะเจอแบบลักษณะสมบูรณ์ที่มีหน้าตานะริ้วรอยสังกติต่างๆพวกนี้คือเป็นลักษณะเส้นที่คมชัดนะเป็นรูปลักษณะหลวงพ่อพับท่านนั่งในปางนะสมาธิ นะครับ คือหลักการพิจารณาในพระชุดของ ชุดนี้นะครับก็คือต้องพิจารณาให้เป็นในส่วนของเนื้อดินนะครับคือผสมว่านเดี๋ยวเราลองมาส่องกันดูนะครับหน้าตาของพิมพ์พระในชุดของ วัดราชสโมสรเนี่ยปีสองพันหนึ่งร้อยสี่เนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวดูในส่วนของพระพิมพ์ลีลาก่อน อ่านี่คือลักษณะเนื้อหานะครับคือเป็นเนื้อดิน นะผสมว่าน นะครับคือหน้าตาพิมพ์พิมพ์เนี่ยในแต่ละพิมพ์นี่คือจะไม่ชัดนะคือเป็นลักษณะอย่างนี้ นะแล้วก็จะเป็นในส่วนของด้านข้างนะครับซึ่งเป็น ในส่วนของข้างซึ่งเป็นรัศมีนะเป็นลักษณะอย่างนี้ นะครับ เนื้อหาเราส่องเข้าไปนี่เราก็จะเจอในส่วนของแกบทรายนะครับในส่วนของมวลสารต่างๆนะก็เจอ เป็นในส่วนของความแห้งนะครับก็พิมพ์ทรงเป็นสิ่งสำคัญในการพิจารณาและเช่าหา นะครับ พระเนี่ยทุกวันนี้เนี่ยคือค่อนข้างที่จะหายากนะครับคือรวบรวมมาครบสามพิมพ์ก็เอามาแบ่งกัน พูดคุยนะครับแล้วก็แบ่งปันกัน นะครับเผื่อพี่ๆเพื่อนๆท่านใดก็ไปเจอก็เป็นพระชุดหนึ่งนะครับที่เป็นในสายของอาจารย์ชุมนะครับชัยคีรี นะและพระอาจารย์นำแก้วจันทร์เนี่ยท่าน เสกไว้นะครับที่จังหวัดนราธิวาส อ่านี่นะครับคือเนื้อหา นะเราส่องเข้าไปเนี่ยบางองค์บางอย่างเช่นเดี๋ยวดูในพิมพ์ขุนแผนนะครับขุนแผนก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ นะเป็นลักษณะคือนั่งพนมมือ นี่เนื้อหา นะครับความเก่านะความแห้งตัวนี่ทำให้แล้วในส่วนของเนื้อว่านเนี่ยคือคลายตัวออกมานะครับคือความแห้งตัว ลักษณะคือเป็นพิมพ์พระพุทธนั่งพนมมือนะครับ นี่ ขออนุญาตปรับไฟนิดนึง ที่ด้านหลังนะครับก็จะเป็นลักษณะอุ้มๆอย่างนี้นะเป็นลักษณะรอยนิ้วมือ นี่ นะครับในส่วนของเนื้อดินเนี่ยคือในส่วนของการหลุดนะของพวก นะแร่ต่างๆนี่คือเป็นปกติคือกรวดทรายนะมันก็ เวลาผ่านไปก็ คือหลุดนะครับ นี่ พระชุดนี้นะครับในส่วนของสายของอาจารย์ชุมเนี่ยคือ ท่าน ตั้งใจปลุกเสกนะครับในเซฟของอาจารย์ชุมเนี่ยตอนที่เขาเปิดเนี่ยก็จะมีพระชุดนี้อยู่ด้วย นี่นะครับเป็นพิมพ์หลวงพ่อพลับ เนื้อหาสำคัญนะครับความแห้งตัวแล้วก็คือการกดมือเป็นพระพิมพ์กดมือ นี่นะครับรอยลานรอยต่างๆพวกนี้เป็นธรรมชาตินะครับคือพระ เนื้อลักษณะอย่างนี้ นะครับในส่วนของพวก เนื้อหาต่างๆพวกนี้นะครับคือมีรอยแยกรอยลานพวกนี้เป็นปกตินะครับ ธรรมชาติการกระเทาะออกพวกนี้นะครับทำให้เราเป็น พระที่เราพิจารณาง่ายขึ้นนะครับ ก็ราคาเช่าหาก็เริ่มขยับขึ้นนะครับทุกวันนี้ แล้วก็เป็นพระที่พบเจอน้อยนะครับโดยมากก็ จะไม่ ไม่ค่อยมีใครรู้จักนะครับเป็นพระที่สร้างที่จังหวัดนรา นะครับ นี่เป็นลักษณะความเรียบง่ายนะครับของพิมพ์ทรง แล้วก็มีรอยร้าวรอยลานต่างๆนะครับเกิดขึ้นในองค์พระ นะคราบไขต่างๆนี่เป็นสิ่งสำคัญนะครับในการพิจารณาเช่าหา นี่ นะขนาดก็สำคัญนะครับเดี๋ยวมาทวนขนาดกันนิดนึงในส่วนของพระลีลานะครับก็มีขนาดที่ สองจุดห้า นะครับคูณด้วยหกเซนติเมตรคือกว้าง สองจุดห้า คูณหกเซนติเมตรนะอีกพิมพ์หนึ่งนะครับเป็นพิมพ์รูปเหมือน นะในในส่วนของพิมพ์รูปเหมือนเนี่ยก็จะมีขนาดความกว้างนะครับวัดจริงนี่คือ สองจุดสอง นะครับสูง สามจุดสอง เซนติเมตร นะครับแล้วในส่วนของพระพิมพ์คูณแผน ก็จะใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะครับวัดจริงก็ขนาด สองจุดสาม นะครับคูณ สี่จุดหก วันนี้มีโอกาสดีก็มาแบ่งปันกันนะครับในส่วนของพระพิมพ์ของพระครูไพโรจน์นราธิคุณนะครับหรือหลวงพ่อพลับอินทโชโตนะครับของวัดราชสโมสรปี สองพันห้าร้อยสี่ นะจัดว่าเป็นพระในสายของอาจารย์ชุมที่ มีประสบการณ์นะครับแล้วก็ เริ่มหายากขึ้นทุกวันนะครับก็คิดว่าคงมีประโยชน์นะครับสำหรับพี่ๆเพื่อนๆที่นะชอบเก็บสะสมในสายของพระอาจารย์ จันชุมชัยคีรีและพระอาจารย์นำแก้วจันทร์นะครับรวมถึงท่านคุณพันธลักษณ์ราชเดชนะก็มาร่วมในพิธีนี้เช่นกันนะครับ คิดว่าหากคิดว่ามีประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันนะแล้วก็กดติดตามกันนะทางช่องก็จะพยายามนำสื่อสาระดีๆนะก่อนจะเลี่ยมเก็บไว้เนี่ยก็เอามาแบ่งปันพูดคุยกัน ในส่วนของ เนื้อหาแล้วก็พิมพ์ทรงนะครับ นะรายละเอียดสำคัญเนี่ยก็คือความแห้งนะครับแล้วก็พิมพ์ทรงนะ เป็นสิ่งสำคัญนะจำไม่ยากนะครับ คือนี่เป็นพิมพ์ขุนแผนนะเจอลักษณะอย่างนี้ นะครับ คือเป็นพิมพ์ขุนแผนทั้งแท่นนะครับ ลักษณะอย่างนี้ก็เป็นในส่วนของรูปเหมือนนะของหลวงพ่อพลับนะครับ และ